สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถเล็กเคคาร์มานำเสนอกันนะครับนะใครที่ตามหารถกระป๋ออยู่นะครับนะวันนี้เรามีมานำเสนอกันแล้วครับ อ่าคันนี้เป็น Daihatsu นะครับ เอส หกสิบ นะคันนี้ถือว่าเป็นรุ่นเก่าพอสมควรนะครับ ก็ อ่ารุ่นนี้ ฝาท้ายนี่อ่าเปิดไม่ได้นะฝาท้ายด้านข้างนี่คือเปิดไม่ได้นะครับแต่ว่าทรงจะเหมือนกับรุ่นอ่า เอส ร้อย นะครับที่ว่าด้านข้างเขาจะมีบานพับเปิดได้นะแต่รุ่นนี้จะเปิดได้แต่ ด้านหลังนะครับนะ นี่ก็เป็นกระบะเรียบแหละครับพื้นที่ใช้สอยนี่คือวางได้เต็มพิกัดเลยนะครับนะจะไม่ติดซุ้มล้อนะครับ กระบะทรงนี้นะครับก็ใครมองหาอยู่ก็ลองดูครับมาดูรายละเอียดคันนี้นะครับอ่าคันนี้เป็นรถปีหนึ่งเก้าแปดสองนะครับ ก็ ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับรถใช้งานได้ปกติครับวิ่งส่งของอยู่ทุกวันนะครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับ ทะเบียนชุดโอนครบครับภาษีปีหกห้านะต่างจังหวัดส่งได้ครับ รถคันนี้อยู่เชียงใหม่นะครับ ก็ยังไงแนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยนะครับนะไปลองขับลองเทสดูก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับราคานี้พูดถึงถ้าทะเบียนรายละเอียดถูกต้องนะครับนะก็ถือว่าราคาไม่แรงนะครับ ก็ลองไปเช็คเล่ม ไปเช็คเลขให้ดีครับเช็คเครื่องนะลองสอบถามเจ้าของรถดูครับว่า รายละเอียดต่างๆเนี่ยมัน ตรงเล่มไหมนะครับนะ ถูกต้องไหมนะครับนะเพื่อความสบายใจนะครับ นี่ ก็ลองดูครับ รถประเภทนี้ปกติแล้วทะเบียนจังหวัดไหนก็จะโอนจังหวัดนั้นนะครับก็อันนี้ก็ลองดูเรื่องการโอนอะไรด้วยนะครับช่องทางการติดต่อผมทิ้งลิ้ง Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับจะได้พูดคุยติดต่อได้โดยตรงเลยครับในลิงก์ก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้นะครับถ้า ลิ้งค์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของรถนั้นขายไปแล้วนะครับแจ้งสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องผมนะครับนะช่องผมก็จะมีสองช่องนะช่องกระป๋อวาไรตี้ครับแล้วก็ช่อง Boykung Variety นะครับ ช่องกระป๋อวาไรตี้นั้นก็จะเป็นรถ เก่าครับรวมๆกันไปนะครับช่อง บอยคุงนี่ก็จะเป็นรถกระป๋อรถเล็กเคคานะครับเจอผมก็จะนำมาชี้เป้าให้นะครับก็ฝากติดตามไว้ได้ทั้งสองช่องแหละครับนะช่องเดียวกันนะโอเคแล้วคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ